สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาอัปเดตพี่ๆค่ะนะคะต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะนานๆจะมีมาทีด้วยค่ะพี่ขานะคะสำหรับคันนี้เป็น Honda ตัว HR-V eHEV นะคะคันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบสอง เลยมากับเลขไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้สวยๆเลยค่ะ สีพิเศษนะคะสีซันไลท์สวยๆเลยนะคะคันนี้เลขไมล์ใช้งานแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะด้านหน้ามาพร้อมกับโลโก้สีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะนะคะแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นสีขาวซันไลท์ตัดกับสีดำหล่อๆเลยนะคะใครชอบถูกใจคันนี้นะคะรีบเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยค่ะพี่ขานะคะที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก นั่นเองนะคะล้อแม็กนะคะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะคันนี้นะล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสอง เป็นยาง Bridgestone ด้วยค่ะนะคะสวยๆใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะใครชอบถูกใจนะคะพี่ๆขานะคะราคายังไม่ออกนะคะอยากสอบถามราคานะคะติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลแอนมาได้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวนะคะแล้วก็ Honda Lane Watch มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสวยรอบคันเลยไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้วยด้านมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกุญแจแบบ Smart Entry นะคะด้านบนเนี่ยนะคะคิ้วกันสาดมีมาให้รอบคันเลยค่ะด้านในเบาะหนังตึงๆเลยพี่ๆขานะคะสวยแบบรอบคันเลยนะใครชอบรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะต้องมาจัดคันนี้ได้เลยนะคะโดยรวมเนี่ยสภาพต้องบอกเลยว่าพร้อมใช้สุดๆเลยคันนี้เพิ่งเข้านะคะเอามาให้พี่ๆดูแบบเรียวๆเลยดูน็อตได้เลยค่ะน็อตทุกตัวนะคะสีแต้มเดิมโรงงานทุกจุดเลยค่ะพี่ขานะคะคันนี้ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆนะคะรับประกันได้เลยด้านล่างมีไฟส่องสว่างให้เนี่ยมาพร้อมกับพรมนะคะ HR-V ทุกคันเลยนะสำหรับคันนี้เบาะหนังตึงๆเลยค่ะนะคะรถยังไม่ได้เก็บงานนะพี่ขาเข้ามาสภาพนี้นะคะเราเอามาถ่ายให้ดูแบบเรียวๆก่อนเลยต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถเทิร์นค่ะ นะเป็นรถเทิร์นด้วยพี่ๆขานะคะ รถบ้านรถเทิร์นเลยใครมองหาอยู่นะรีบจัดได้เลยนะคะแผ่นเพจนะคะตรงปีตรงรุ่นเลยนะคะสวยครบรอบคันเลยค่ะนะใครชอบรีบเลยนะพี่จ๋าเนี่ยแผงประตู ตกแต่งด้วยลำโพงมาให้นะคะแล้วก็นี่เดี๋ยวดูตรงนี้ นะตรงนี้เป็นหนังสีดำนะแล้วก็ตรงนี้ตกแต่งด้วยสีดำแบบ piano black ค่ะด้านบนนะคะเป็นสีโครเมียมด้านมือจับนะคะเป็นสีโครเมียมสวยๆเลยคันนี้นะคะสวยครบรอบคันซีลยางขอบประตูต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้สุดๆเลยค่ะนะคะกระจกก็ Honda เดิมแท้ทุกจุดเลยนะคะ แผงประตูต่างๆนะคะเม็ดอาร์ตเดิมแท้นะคะร่องน้ำซีลยางต่างๆของตัวรถไม่มีฉีกขาดเลยสำหรับคันนี้นะคะเปิดประตูอยู่ด้านนี้ โอ้โหคันนี้รับรองว่าถ้าล้างเก็บงานขัดเคลือบสีสปานะรับรองเลยพี่ๆขาอยู่ไม่นานแน่ๆนะคะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่หายากมากๆเลยนะคะใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะก็รีบเลยนะพี่ๆขาแอร์แยกตอนหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้แอร์แยกมาให้อิสระเลยค่ะรับรองว่าเย็นฉ่ำทั่วคันแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะเรามีบริการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการโดยบริษัทเยอรมันบริษัทกลางนะคะโดยบริษัทกลูตรวจแบบกลู inspection เลยค่ะพี่ขานะคะมีใบ cer การันตีต่างๆให้นะคะตรงนี้เป็นสีดำแบบ piano black สวยๆเลยค่ะนะคะตรงนี้ตกแต่งด้วยสีดำนะสวยๆเลยนะคะคันนี้รับประกันได้เลยว่าโครงสร้างเดิมตัวรถเดิมแท้โรงงานทุกจุดเลยค่ะไม่ไม่มี รถชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนพี่ๆสบายใจได้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถปีใหม่ๆไม่น้อยๆแบบนี้แล้วหนูบอกเลยว่าสภาพเนี่ยนะคะพร้อมใช้งานนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยพี่ๆขาขนาดเพิ่งเข้ายังขนาดนี้เลยนะคะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปายังไม่ทำอะไรเลยนะคะไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยลากยาวเลยค่ะพี่ๆขานะคะตัดกับโลโก้ตัวรถสีโครเมียมด้านข้างมีโลโก้ เอช อี วี ให้ด้วยนะคะสวยแบบรอบคันเลยด้านล่างนะคะกล้องถอยมาพร้อมเซ็นเซอร์ให้นะคะด้านล่างเนี่ยมี ไฟทับทิมด้านล่างสองจุดให้สวยครบเลยนะคะโอ้โหสวยจนแบบ อยากได้เป็นเจ้าของเลยพี่ๆขาโลโก้ อี เอช อี วี อยู่ด้านนี้นะคะฝาท้ายมาพร้อมกับฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะฝาท้ายมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าเลยนะคะสวยแบบรอบคันมองเข้าไปด้านในค่ะพี่ขาเห็นได้เลยว่านะคะความกว้างความสะดวกเนี่ยนะคะถือว่าครบครันเลยพร้อมมากๆสำหรับคันนี้นะคะอาจจะมีคราบริ้วรอยความสกปรกบ้างนะคะพี่ขาต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้าเนาะนะคะอย่าเพิ่งบอกว่าโอ้โหได้สภาพนี้เลยเหรอนะคะรับรองว่าเซลแอนไม่ให้พี่ๆได้รถสภาพนี้ไปแน่นอนนะคะเราต้องมีล้างการล้างขัดเคลือบสปาภายนอกภายในให้พี่อยู่แล้วนะคะสบายใจได้เลยนะคะ สวยทุกจุดสวยทุกมุมเลย นี่ใครชอบก็รีบเข้ามาดูรถเลยนะคะอุปกรณ์ด้านท้ายนะคะถาดท้ายมีมาให้เรียบร้อยนะคะขอดูด้านในนิดนึง อ่าด้านในนะชุดอุปกรณ์ต่างๆอ๋อเหมือนมันติดเลยนะคะชุดอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆก็มีมาให้ครบครันเลยค่ะถาดท้ายก็เดิมแท้โรงงานของ Honda คันนี้เลยนะคะเบาะเนี่ยปรับพับได้เลยนะพี่ๆแล้วมีที่รองให้ด้วยไม่ต้องกลัวว่ารถคันนี้จะ เอ่อเป็นคราบเป็นริ้วรอยเลยนะเวลาเราพับลงเป็นห้องเก็บสัมภาระนะคะอ่ะเดี๋ยวนี่กดปุ่มให้ดูเลย ฝาท้ายได้มาแบบไฟฟ้าด้วย สวยๆเลยค่ะนะคะใครชอบคันนี้นะรีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยค่ะพี่ๆขานะคะรับประกันได้เลยว่าสวยงามพร้อมใช้สุดๆไปเลยนะคะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างนะสวยจนอยากได้เลยพี่อยากได้เองเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมทุกจุดเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวรอให้น้องอาบน้ำทาแป้งก่อนนะคะรับรองว่าถูกใจหลายๆท่านแน่นอนอันนี้เอามาให้ดูแบบว่าสภาพแรกเข้าเลยค่ะพี่ๆขานะหัวบอกก็สวยๆเลยรับประกันได้เลยว่าพี่ๆต้องถูกใจแน่นอนนะคะกุญแจนี่ สองดอกเลยนะคะกุญแจสำรองครบแค่พกกุญแจไว้ก็เปิดประตูได้เลยค่ะพี่ๆนะคะ โอ้ ประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะประตูเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยค่ะนะคะใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะก็รีบเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูนิดนึงปุ่มนะคะ Engine Start อยู่ด้านนี้ อ่า อันนี้คือติดแล้วเรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตเลื่อนเบาะนิดนึง เลขไมล์คันนี้นะคะ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสิบสอง กิโลเท่านั้นเองค่ะพี่ๆขาหน้าจอเนี่ยไม่ได้มีแสดงผลอะไรที่เอ่อ เป็น เกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรเลยนะคะคันนี้เป็นรถเทิร์นด้วยพวงมาลัยน่ารักมากแบบสามก้านทรงสปอร์ตนะคะ Cruise Control ค่ะรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยมาพร้อม Paddle Shift นะคะ Paddle Shift มีมาให้เรียบร้อยนะคะเซ็นเซอร์นะคะกันออกนอกเลนนะคะกะระยะด้านหน้ามีมาให้ครบคันเลยค่ะนะคะหุ้มด้วยหนังสวยๆเลยหน้าจอด้านกลางมีมาให้ครบคันค่ะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยนะคะ Apple CarPlay Android Auto นะคะ Navi ต่างๆนะคะ Bluetooth ยู เอส บี ใช้งานได้ครบ แอร์ก็เป็น แอร์ ออโต้ด้านล่างเนี่ยมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยเกียร์ออโต้นะคะนะตามสไตล์ของ Honda เขาเลยค่ะการลื่นไถลนะคะเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้ครบค่ะ Drive Mode มีมาให้เรียบร้อยด้านข้างมีวางแก้วให้นะเบาะหนังตึงๆนะคะมาพร้อมกล้องด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะไฟก็ใช้งานได้ทุกจุดทุกดวงเลยพี่ๆขานะคะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ด้วยใครชอบก็รีบเข้ามาเลยนะคะแผงประตูเอ่อแผงแอร์นะคะยาวแบบนี้เลยค่ะทรงเอ่อเป็นทรงแบบโมเดิร์นสวยๆเลยนะส่วนตรงที่ปุ่มสตาร์ทนะคะถ้าติดจะเป็นสีแดงนะถ้าปิดเนี่ย นี่จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขานะสวยงามแบบรอบคันเลยใครชอบถูกใจ รีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ ก่อนจะติดจองท่านอื่น นี่ไฟหน้าแบบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใครชอบถูกใจนะคะ ขออนุญาตย้ำอีกหนึ่งรอบ คันนี้เป็น Honda HR-V ตัว eHEV ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้มากับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นกิโลเท่านั้นเอง ราคายังไม่ออกค่ะ ใครอยากทราบราคาแจ้งมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาเลย เดี๋ยวหาราคาและโปรโมชั่นพิเศษรอพี่ๆอยู่นะคะ ก่อนสิ้นเดือนนี้นะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหนึ่งศูนย์ นะผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ดอกเบี้ยแปดสิบสี่ งวดนะคะ อยู่ที่ สามจุดแปดเก้า เท่านั้นเอง ถือว่าน้อยสุดๆเลย ใครชอบถูกใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ฝากสาขาสุวินทวงศ์สาขาที่ สาม ไว้ด้วย สวัสดีค่ะ